ผมพูดได้100%คือทุกคนรู้จัก Bitkub ในประเทศเรา ทุกคนในประเทศไทยรู้จัก Bitkub แล้วคราวนี้ความคิดเห็นมันจะแบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มที่ conservative ไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะ controversial status quo ไม่อยากให้คนมา challenge status quo แล้วกลุ่มที่2เนี่ยคือเข้าใจโลกที่พัฒนาไปข้างหน้า ต้องมีบริษัทแบบนี้ นานๆที่จะมีบริษัทแบบนี้เกิดขึ้นมาใน Thai ค่อนข้างจะ controversial ตอนนี้ ถ้าให้พูดตามตรง ก็มีคนที่เข้าใจในสิ่งที่เราทำแล้วก็มีคนที่ยังไม่เข้าใจในสิ่งที่เราทำอยู่
อยากแนะนำยังไงให้คนกลุ่มนั้นเนี่ยรู้จัก Bitkub ในมุมมองของเรา
คือเราเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ Fourth Industrial Revolution นะครับ การปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 4 ซึ่งทุก
อืม
generation เนี่ยครับจะต้องมีคนที่เข้าใจ direction ของโลก แล้วออกมาสร้าง infrastructure สำคัญสำคัญในประเทศไทย
ครับ
ใช่ไหมครับ อย่างยุค คุณปู่คุณย่าเราก็มีอย่างคุณชินโสภณพานิชที่ออกมาสร้างเป็นแบงก์กรุงเทพ ในขณะที่ทุกคนยังไม่กล้าเก็บเงินที่ธนาคารในยุคนั้น ธนาคารมีไปทำไมในยุคนั้น
ใช่
ก็ค่อนข้างจะ controversial แบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มที่ไม่เชื่อมั่นในธนาคารในยุคนั้นกับกลุ่มที่คิดว่าอ๋อธนาคารคืออนาคตใช่ไหมครับ หรือยุคคุณพ่อคุณแม่เราก็มี 50 ปีที่แล้วก็มีคนออกมาเปิดเป็นตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เขาก็บอกเฮ้ยคนจนเล่นหวย คนรวยเล่นหุ้นใช่ไหมครับก็แบ่งเป็น 2 กลุ่มคนที่บอกเฮ้ยอย่ามา challenge status quo นะมีตลาดหลักทรัพย์ไปทำไมก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ ไปเล่นหวยดีกว่าใช่ไหมครับกับคนที่อ๋อเนี่ยประเทศไทยมันต้องมีแบบนี้แหละนานๆทีจะเกิดขึ้นมาตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เราก็เป็นคนกลุ่มเราที่ ออกมาเสียสละให้กับคน generation เราออกมาสร้างเป็น Digital Asset Exchange ที่ทุกประเทศต้องมีในอนาคต ที่มันเป็นสถาบันการเงินของโลกอนาคตใช่ไหมครับซึ่งเราก็เจอคล้ายๆกันว่ามีทำไมเทรดทำไมคริปโตเคอเรนซีเงินจากอากาศเหรอใช่ไหมครับ ทีนี้สิ่งที่อยากจะให้ คนไทย เข้าใจแล้วก็เห็นเราในมุมมองว่า going forward อยากจะให้ Bitkub เป็นอะไรเนี่ยอยากจะให้มองว่าเราเป็น กลุ่มที่ สร้าง critical infrastructure ของโลกใหม่นะครับ ไม่ใช่ critical infrastructure ของโลกเก่าให้กับประเทศไทย เราสร้าง digital asset exchange ที่เป็น financial platform of the future ที่อีกหน่อยโอนเงินข้ามประเทศก็ได้ทำชำระเงินก็ได้นะครับ เทรดหุ้น tokenization of real world asset เทรดหุ้นเทรดทองเทรด ตราสารหนี้อะไรได้หมดใน platform เดียวกันนะครับ เราสร้าง future education platform open education platform ให้กับประเทศไทย อนาคตของการศึกษาที่อีกหน่อยมันต้องเป็น open education platform แล้วเหมือน Coursera เหมือน Khan Academy ให้กับประเทศไทย นี่ก็เป็นอีก critical infrastructure หนึ่งที่ตอนนี้ data เนี่ยมันเข้าถึงคน เทคโนโลยีมากขึ้นเรื่อยๆ AI จะเป็น operating system ของทุกอย่างที่อยู่ข้างหลังเป็น operating system ของทุกวงการแล้วใช่ไหมครับเราก็ต้องมี infrastructure หนึ่งที่เกี่ยวกับ AI ใช่ไหมครับซึ่ง อันนี้คือสิ่งที่เราทำคือเราเป็นกลุ่มที่ทำสิ่งใหม่ๆ ที่เป็นโครงสร้างสำคัญสำคัญให้กับประเทศไทยที่เกี่ยวกับ industry ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับอยากจะให้มอง Bitkub เป็น respectable institution นะครับคือตอนนี้พอพูดถึง Bitkub เนี่ยยังมีคำว่าเอ๊ะอยู่ ก็อยากจะไปถึงจุดที่มันเป็น respectable institution นะครับ ระบบการเงินเก่าเนี่ย run บนความเชื่อที่ว่าเงินคือกระดาษ
ครับ
fundamental protocol layer เนี่ยมันคือกระดาษ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าธุรกิจที่สร้าง on top เนี่ย build on top ของ fundamental protocol เนี่ยที่เป็นกระดาษเนี่ยก็ต้องมีเครื่องนับเงิน ก็ต้องมีสาขา ก็ต้องมีรถในการขนเงิน ต้องมีตู้ ATM ติดตั้งทั่วประเทศใช่ไหมครับในตามจุดต่างๆ พวกนี้มันไม่ได้ friendly ต่อโลก แถมตามสาขาต่างๆเนี่ยมันไม่ได้อยู่บนบล็อกเชนมันไม่มี transparency เหมือนใครเปิดตู้เย็นทิ้งไว้แล้วลืมออกมาจากบ้านเนี่ยทำลายโลกไปแล้วไม่รู้กี่ชั่วโมงใช่ไหมกว่าจะกลับบ้านมาเจอเนี่ยคือมันไม่มีอะไรที่ on chain real time monitoring ที่เป็นระบบการเงินเก่าใช่ไหมครับที่มันมี inefficiency พวกนี้มันคือเกิดทั้ง negative externality ภาษาเศรษฐศาสตร์ negative externality ก็คือเนี่ยพวกต้องปริ้นเงินใหม่ทำลายเงินเก่า เอาเงินไปวางในตู้ ATM ตลอด แล้วก็มีฝั่งของ inefficiency ที่เกิดขึ้น โอนเงินข้ามประเทศต้องมีตัวกลาง intermediary ใช่ไหมครับ ไม่ได้มี accountability ที่อยู่บน on chain ที่ทุกคนเห็นได้ เหมือนเปิดตู้เย็นทิ้งไว้ operation ของการเงินเนี่ยมันก็บางคนลืมทำอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีไม่รู้จะเปิดตู้เย็นทิ้งไว้ทำไม เพราะมันไม่มี monitoring system เพราะทุกอย่างมันเป็น physical หมดเลยใช่ไหมครับ ซึ่งพวกนี้มันคือสิ่งที่ทำลายโลกทั้งหมด ลองคิดดูสิครับว่าถ้าเราต้องทำลายเงินเก่าผลิตเงินใหม่ไปเรื่อยๆเนี่ยต้นไม้จะเหลือแล้วครับ ตราบใดที่พระอาทิตย์ยังส่องแสงอ่ะผลิตไฟฟ้าได้แล้ว
อืม
นะครับซึ่งโซล่ามันก็ advance มากขึ้นเรื่อยๆ แต่ที่สำคัญกว่าโซล่าเนี่ยคือแบตเตอรี่ครับ
ครับ
แบตเตอรี่มันถึงจุดที่สามารถที่จะแบบเกือบจะถึงจุดที่แบบเก็บ storage ไว้ระยะยาวได้แล้ว เพราะฉะนั้นแค่ใช้แค่ area ของMiddle East เอาแค่ซาอุดิอาระเบีย ทะเลทราย power grid เรียงกันรวมทั้งหมดเนี่ยสามารถที่จะ power ได้ทั้ง Middle East ใช่ไหมครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยซึ่งไม่ได้แปลว่าไม่ได้พูดว่าตอนนี้ solar power พอนะครับจากกับ energy consumption ที่เราจะต้องใช้ในอนาคตเนี่ยมันต้องการ wind energy ต้องการ solar อีกเยอะมาก
ครับ
going forward ในอนาคตเนี่ยยังไงก็ต้อง investment ในฝั่งของ solar กับ wind มากขึ้น เพราะว่าการใช้ consumption ของ energy ที่มาจาก AI ที่มาจาก digital asset จะเยอะขึ้นกว่าเดิมเยอะ อีก 5 ปีข้างหน้ารถ 50%ของรถจะขับเคลื่อนได้เองแล้วในอีก 5 ปีข้างหน้าใช่ไหมครับรถไฟฟ้ามาแน่นอนใช่ไหมครับซึ่งเนี่ยคือ demand สำหรับ energy ที่จะใช้ไฟฟ้ามหาศาล แต่ในอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยที่ผมพยายามจะพูดก็คือเทคโนโลยีมันก็ advance แบบยกกำลัง exponential แปลว่าในอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ยโซลาร์ก็จะเพิ่มขึ้นมหาศาล wind power ก็จะเพิ่มขึ้นมหาศาล แล้ว energy storage ผ่านแบตเตอรี่เนี่ยก็จะ advance ขึ้นจนถึงจุดที่เราเก็บข้ามคืนอะไรทิ้งไว้เก็บไว้อย่างยาวนาน storage เก็บไว้นานได้แล้วในการใช้ ซึ่งเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ย ตราบใดที่พระอาทิตย์ยังส่องแสงอยู่มันคือ free energy ถูกไหมครับมันไม่มีต้นทุนเหมือน fossil fuel ที่ไปขุดอะไรมาทำลายโลกใช่ไหมครับ ซึ่งแปลว่าในอนาคตเนี่ยเราจะมีพลังงานจากธรรมชาติมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเทคโนโลยีมันถึงจะถึงจุด equilibrium ของมัน
อ่า
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีต้นทุนต่อการขุด Bitcoin การ maintain operating system ของ blockchain ข้างหลังบ้านในอนาคต ระยะสั้นเนี่ยอาจจะเป็น cost ช่วง transition ช่วงเปลี่ยนผ่าน
ครับ
แต่ระยะยาวจริงๆเนี่ยมันก็คือตราบใดที่พระอาทิตย์ยังส่องแสง blockchain มันก็ run ได้ มันต้องแบ่งเป็น2เฟสครับ เฟส carbon neutrality กับเฟส net zero ซึ่งทุกองค์กรเนี่ยมันต้องผ่านเฟส carbon neutrality ก่อนแล้วค่อยไปเป็น net zero ใช่ไหมครับ carbon neutrality คืออะไร คือโอ้เราทำกันมา supply chain 50 ปี จะมาหักดิบวิธีการทำงาน มันเปลี่ยนพฤติกรรมมนุษย์ยากอะครับ
อืม
carbon neutrality ก็คือโอเคคุณทำบาปให้น้อยลงแล้วกัน ค่อยๆ พยายามเปลี่ยนปล่อยสาร emission ให้น้อยลง
เออ
แต่ยัง overall ต่อปีเนี่ยคุณยังทำ net บาปคุณเท่าไหร่เนี่ยคุณไปซื้อ net บุญคนอื่นมา offset บาปบุญมัน offset กันมัน carbon neutral เหมือนจะมีบริษัทเปิดมาเพื่อทำบุญเพื่อให้คนอื่นมาซื้อบุญเขา
อืม
นะครับ ก็คือบริษัทที่ขายคาร์บอนเครดิต
ครับ
นะครับแต่พอไปถึง net zero เมื่อไหร่เนี่ยคือเวลานั้นโห transition จาก carbon neutrality มา net zero เนี่ยคุณต้องหักดิบ supply chain เสร็จแล้ว วันนั้นคุณต้องไม่ทำบาปตั้งแต่ต้นแล้ว
อืม
เพราะคุณไม่มี net บาปคุณจะไปซื้อบุญทำไมเพราะคุณไม่ทำบาปตั้งแต่ต้น อันนั้นก็คือ net zero ในระยะยาว ทีนี้ทุกองค์กรรวมถึง Bitkub เนี่ยเราเริ่มจาก carbon neutrality ที่จะต้องทำให้ได้ก่อน ซึ่ง ข้อดีของ Bitkub คือเราไม่ได้เป็นอุตสาหกรรมหนักเราไม่ใช่แบบ โรงงานใช่ไหมครับ หินเหล็กปูนอะไรอะไรไม่มีเลยใช่ไหมครับ มันเป็น digital infrastructure เราใช้แค่ cloud computing อย่างเดียว ซึ่ง ข้อดีคือเราเปลี่ยนได้ง่าย เราเป็นบริษัทที่เปิดมา 8 ปี infrastructure ใหม่ทั้งหมด คนรุ่นใหม่ อายุเฉลี่ย 29 ปีในองค์กร ในพนักงาน 1,000 คน นะครับ เราก็เลยสามารถที่จะตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเนี่ย เราถือว่าเราได้ certificate เป็น Green Exchange
อ่า
นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โอเคก็มีเสียเงินบ้างหลักแสนบาทที่ offset บุญคนอื่น
เออ
นะครับ แต่บาปที่เราปล่อยเนี่ยมันน้อยมากนะครับ ซึ่งเราก็ไปซื้อบุญมา แสนกว่าบาท ซึ่งก็ถือว่าจ่ายให้เป็น collective responsibility ให้กับโลกนะครับในการทำบาปของเรา แล้วนอกจากนั้นนะครับปีที่แล้วเราก็เริ่มมี initiatives ในองค์กร อย่างเช่นเอาเสื้อผ้าที่พนักงานไม่ได้ใช้แล้วครับ มาบริจาคแล้วก็เอามาสร้างเป็น green fabric ขึ้นมา
อ๋อ
เป็นเสื้อที่ดีต่อโลกใช่ไหมครับ recycling green recycling ก็จะมี
อ่าครับ
เขาเรียกว่าอะไรครับ เหมือนกระถาง ในให้ทุกคนมาโยนเสื้อใส่
มาบริจาคเสื้ออะไรอย่างงี้
บริจาคเสื้อเพื่อที่จะเอาไป ผลิตใหม่
อืม
นะครับให้มันเป็น green fabric จากเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้แล้วเอามาเป็นเสื้อผ้าที่ได้ใช้ประโยชน์นะครับหรือแม้แต่basic ง่ายๆ อย่างเช่นเริ่มแยกขยะอย่างเงี้ยครับเราก็มีการมีถ้าลองเดินไปตามออฟฟิศต่างๆ ก็จะเห็นแยกเป็นสีๆชัดเจน
อืม
นะครับ แต่ทีนี้เราไม่ได้มองฝั่งแค่ net zero อย่างเดียว เรามอง SDG ใช่ไหมครับ Sustainable Development Goals มันมีทั้งหมด 17 สี 17 สี แต่ละสี represent 17 ปัญหาของหลักๆของโลก
ครับ
เราก็เริ่มทำเรื่อง well-being ของพนักงานด้วย ไม่ได้มองแค่เรื่อง net zero อย่างเดียวใช่ไหมครับ เรามองเรื่อง quality education อะไรต่างๆด้วย ซึ่งเราก็พยายามพลิกมาประมาณ 3-4 อย่าง เพื่อที่จะเป็นตัวแทนประเทศของเราทำในเรื่องพวกนี้ให้กับโลกของเรา ในระยะสั้นก็ต้องบอกความจริงครับว่าต้นทุนมันจะสูงขึ้น
อืม
นะครับซึ่งมันเป็น barrier to entry สำหรับ องค์กรส่วนใหญ่ที่ไม่ค่อยอยากทำโดยเฉพาะ SME ที่เขาบอกว่าต้นทุนเขาก็สู้บริษัทใหญ่ไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่
จะไม่ให้เขามาทำ net zero ให้ต้นทุนการแข่งขันมันเพิ่มขึ้นเนี่ยเขายิ่งไม่การแข่งขันยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลยเขายิ่งสู้คนอื่นไม่ได้
อืม อืม
มันก็กลายเป็นแรงต่อต้าน
ครับ
แต่ระยะยาวเนี่ยสุดท้ายมันจะ translate เป็น profitability ที่มากขึ้น เพราะจริงๆ ESG มันไม่ได้มองแค่ net zero อย่างเดียวนะครับอย่างตัว S เนี่ย stakeholder management ใช่ไหมครับ คือถ้าทุกคน happy กับบริษัทเรา มันจะไม่ translate เป็น profitability หรือความยั่งยืนในระยะยาวของบริษัทได้ยังไงนะครับที่ผ่านมาถ้าเรามองว่าทำทุกอย่างให้ผู้ถือหุ้น happy อย่างเดียวทำทุกอย่างเพื่อเงิน ลูกค้าไม่ happy ไม่สามารถ keep customer ได้ ลูกค้าหายไปเรื่อยๆองค์กรก็อยู่ไม่รอดนะครับถ้าทำให้ลูกค้า happy พนักงานไม่ happy ไม่มีคนทำงานก็อยู่ไม่รอดอยู่ดีองค์กร ถ้าทำให้ลูกค้า happy ผู้ถือหุ้น happy พนักงาน happy แต่สื่อก็ไม่ happy สังคมก็ไม่ happy ใช่ไหมครับด่าเราตลอดนะครับสาปแช่งเราตลอดให้บริษัทเจ๊ง นะครับรัฐบาลก็ไม่อยากให้มีเราอยู่ นะครับ ทำอะไรเพื่อตัวเองเนี่ยไม่เคยทำอะไรให้สังคมเลย แล้วบริษัทมันจะยั่งยืนยังไง
เออ
ถูกไหมครับสุดท้ายมันอาจจะมีต้นทุนบ้างที่โอเคเรา win คนเดียวไม่ได้นะ เราต้อง win ไปด้วยกัน เราต้องช่วยสังคมนะ ความยั่งยืนเนี่ยมันไม่ได้ความหมายของโลกอย่างเดียวยั่งยืนนะ
อืม
sustainability มันมีหลาย dimension มันมีหลายความหมาย องค์กรเราก็ยั่งยืนในความหมายที่มันต้อง run แบบยั่งยืน พอมี ESG philosophy เมื่อไหร่เนี่ย การไม่ได้มองระยะสั้นทำทุกอย่างเพื่อกำไร องค์กรมันจะยั่งยืนกว่าในระยะยาว เพราะทุกคน happy กับเรา ถ้าเรามี governance โอเค ระยะสั้นมัน โอ้โห ต้นทุนมันสูงอย่างมีต้องมี three lines of defense first line second line third line external audit internal audit มี board independent directors พวกนี้มันคือต้นทุนที่สูงขึ้น แต่ในระยะยาวคืออะไรครับความโปร่งใส transparency accountability ที่ถูกต้องเนี่ย ทุกคนมีความเชื่อมั่น เราเป็น respectable institution เนี่ยสุดท้ายมันดีต่อองค์กรในระยะยาวถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น ESG เนี่ย ระยะสั้นมันมองเป็นต้นทุนได้หมดนะครับ แต่ระยะยาวเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างยั่งยืน และกำไรที่มากขึ้นนะ ปีที่แล้วเนี่ยเราเป็น Green Exchange แล้ว แต่เราก็อยากจะไปเป็น Carbon Neutral นะครับ Exchange แล้วก็ไปเป็น Net Zero ในที่สุด
ครับ
ในระยะยาว ภายในเนี่ยผมว่า 2030 ผมว่า CBAM ก็น่าจะมาละ
อืม
Carbon Pricing Carbon Tax ก็มาแล้วนะอีกหน่อยการที่ผมบินไปที่ Davos World Economic Forum พวกนี้ก็คือคิดเป็น emission ของ Bitkub หมด
ใช่ใช่
นะทำลายโลกหมดใช่ไหมครับซึ่งเราก็ต้องมีวิธีที่จะ Offset ไม่ว่าจะเป็นการซื้อ Green Aviation Fuel
อืม
ในอนาคตในการบินใช่ไหมครับหรือแม้แต่เริ่มจากแค่ในข้างในองค์กรก่อนนะครับ เพื่อที่จะต้องมี initiative ใหม่ๆ เพื่อที่จะ ทำเรื่อง recycling อะไรมากขึ้น เรามีจริงๆ เราเริ่มตั้งทีมESG
อ่า
ขึ้นมาในองค์กรนะครับ ซึ่งจริงๆ เราจะ go public hopefully นะครับ หวังว่า ปลายปีนี้
โอเค
นะครับ ซึ่งหนึ่งใน requirement อยู่แล้วของการเข้าตลาดหลักทรัพย์ในอนาคตของทุกที่ครับ มันต้องมี sustainability report
อืม
emission report มันไม่ได้มองแค่ report ผู้ถือหุ้นอะไรอย่างเดียวใช่ไหมครับ อีกหน่อยการบริหารองค์กรเนี่ยมันไม่ได้มาจากใช้สมองอย่างเดียวทำทุกอย่างเพื่อเงินเพื่อเงินเพื่อเงิน แต่มันต้องมีใจด้วย มีทั้งสมองมีทั้งหัวใจใช่ไหมครับ
ครับ อืมอืม
ซึ่งนักธุรกิจก็ต้องมีสองหมวก ที่ผ่านมานักธุรกิจมีหมวกเดียวตลอด
อา
มีแต่สมองทำทุกอย่างเพื่อเงินเพื่อเงินเพื่อเงิน
อาใช่
ที่เหลือโลกจะอยู่ไม่รอดช่างมัน
เออ
อะไรไม่ถูกต้อง well being fairness ช่างมันใช่ไหมครับ แต่องค์กรพวกนี้จะอยู่ไม่รอดในระยะยาว
อืม
นะครับ องค์กรที่จะอยู่รอดในระยะยาวคือผู้บริหารต้องมีสองหมวก ต้อง contribute ทั้งหัวสมองแล้วก็ต้อง contribute ทั้งหัวใจด้วย จริงๆ การฟอกเขียว green washing เนี่ยมันมีทั่วโลก
ครับ
นะครับ ซึ่งมันก็เป็นเพราะว่า economics มันไม่ make sense
อืม
คือต้นทุนมันสูงไป ใช่ไหมครับ ในระยะสั้นมันไม่ economical ที่จะทำ คนก็เลยฟอกเขียว มันเป็น behavioral economics นะครับ มันเป็นพฤติกรรมของมนุษย์ทั่วไป
ครับ
มันคือมันผิดที่กระดุมเม็ดที่หนึ่งที่ผิดคือมัน incentive มันไม่ align คน เราต้องรู้ human nature ว่าธรรมชาติมนุษย์คือเราทำทุกอย่างเพื่อกำไร
อา
ทำทุกอย่างเพื่อเรา selfish เราทำทุกอย่างเพื่อตัวเองใช่ไหมครับ อันนี้คือ Adam Smith ก็พูดมาตั้งแต่กี่พันปีแล้วนะครับ father ของนักเศรษฐศาสตร์ทั่วโลก Adam Smith เพราะฉะนั้นการวาง incentive ผิดเนี่ยมันก็จะส่งผลเป็น action ที่ผิดก็คือการฟอกเขียวที่เกิดขึ้น ใช่ไหมครับแต่ถามว่าการที่ไม่ทำอะไรเลยกับการฟอกเขียวกับการที่ทำจริงๆ อันไหน ดีกว่ากันใช่ไหมครับ
อืม
การไม่ทำอะไรเลยหนักสุด
อาใช่
นะครับการฟอกเขียวอย่างน้อยมันสร้าง awareness สร้างให้ทุกคนรู้ว่ามันก็ฉันพยายามอยู่นะ ถึงแม้ว่าจะพยายามแบบเป็นอะไรผักชีโรยหน้า
อืมๆๆ
นะครับแต่ยังดีกว่าแบบไม่ ignore ไปเลย
เออใช่
เหมือนอะไรทรัมป์มาปุ๊บแบบ sustainability bullshit
เออ
<laughs> คืออย่างนั้นมันก็ ignorance ไปเลยนะครับออกจาก Paris Agreement ทันที climate agreement มันก็หนักอันนั้นหนักสุดนะครับฟอกเขียวระดับที่สองเพราะว่าเขาเข้าใจว่า
เออ
incentive มันยังไม่อะไร ทีนี้ policy maker ใช่ไหมครับ government ต่างๆเนี่ยต้อง ปรับเปลี่ยน incentive ใหม่
อื
นะครับ อาจจะต้องมีเทคโนโลยีอย่าง AI เข้ามา เพื่อที่จะคิดค้น green solution นะครับ energy management system นะครับ accurate farming อะไรต่างๆ เทคโนโลยีนะครับ accurate การทำ agriculture อย่างแม่นยำนะครับเทคโนโลยีอะไรต่างๆ carbon capture อะไรต่างๆ เพื่อให้ต้นทุนมันถูกลงมา และการฟอกเขียวมันก็จะหายไปนะมันเป็น trend ผมว่ามันเป็น step ของมันนะครับ ที่จะไป
โอเค
คือพูดถึง awareness เนี่ยมีมากขึ้นแน่นอน
อืม
ทุกๆปี แต่ในเรื่องของ progress เนี่ยมัน delay ละ delay กว่าเดิมไปเรื่อยๆ ต้องผัดปีไปเรื่อยๆ
อืม
แต่พอโดนัลด์ทรัมป์มานี่หนักเลย
ครับ
ล่าสุดที่ World Economic Forum มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยเขาพูดก่อนอะไร climate bullshit
ไม่มีจริงเออ
นะครับไร้สาระ เอาหลอดพลาสติกกลับมา หลอดกระดาษไปยกเลิกทิ้งใช่ไหมครับ
อืม
Paris Climate Agreement ถอนตัว มันน่าจะ slow down progress
อืม
ถ้าผู้นำ chapter เนี้ยไม่ได้เชื่อมั่นในเรื่องนี้ มันก็จะมีไทม์ไลน์ของฝั่งของยุโรปที่ CBAM ที่จะมาใช่ไหมครับ ในเรื่องของ carbon pricing carbon tax ที่จะมา
อืม
แต่ที่ผมกังวลคือ พอมันมายุค chapter เนี้ยโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยที่เขาหนึ่งผู้นำไม่มีความเชื่อเรื่องพวกนี้ จะ slow down progress ถอนตัว Paris Agreement ใช่ไหมครับ อย่างที่สองคือตอนนี้ยุโรปเนี่ยที่ตอนแรกเป็นผู้นำในด้าน climate technology แล้วก็จะ implement พวก carbon tax carbon pricing ในปี 2030 เนี่ย
อืม
ดันเป็น area ของโลกที่โตช้าที่สุด ตอนนี้อเมริกาโตเร็ว จีนโตเร็วใช่ไหมครับ อินเดียโตเร็ว Middle East โตเร็ว ยุโรปเนี่ยเป็นเขาบอกว่าเป็น Museum of the World เข้าใจความหมายใช่ไหม Museum of the World คือมันเคยฮารุฮาราสวยหรูมั่งคั่งในอดีต ตอนนี้มันกลายเป็น stuff ทิ้งไว้
เก่าแล้วเออ
เป็นที่ที่คนไปเดินชมได้เป็น museum
เออ
ที่เคยมั่งคั่งมาก่อนแต่มัน no longer relevant ในโลกปัจจุบันนะครับทุกอย่างมันตามไม่ทัน
อืม
ยิ่งพอมี CBAM มาอีกเนี่ยมันยิ่งผลักดันให้บริษัทออกจาก ยุโรปเข้าไปใหญ่
อืม
ทีนี้ถ้ามองในฝั่งเศรษฐศาสตร์เนี่ย มันก็จะไม่ sustainable อีกแล้ว มันก็จะทำให้ innovation ไปเกิดตามที่อื่น ผลักดันบริษัทดีๆ ออกจากยุโรปทั้งหมด เขาจะเกิดแรงกดดันเหมือนกัน ที่เขาจะ implement คนแรกจะผลักดันโดนัลด์ทรัมป์ต่อต้าน ยุโรปดันไม่ได้มี growth จึงทำให้ธุรกิจ ยากทำธุรกิจยากเข้าไปใหญ่ ต้นทุนสูงขึ้น ลองคิดดูสิครับ ทุกคนต้องหา talent ใหม่ คูณ 2 คูณ 3 talent ต้นทุนพนักงานที่สูงขึ้น material ที่สูงขึ้น พวกนี้มันคือเงินเฟ้อที่จะมา ยุโรปเนี่ยโดนแน่นอน ทั่วโลกโดนหมด supply chain ที่มันแพงขึ้น ใช่ไหมครับ resilient supply chain แปลว่า more expensive supply chain
อืม
supply chain สูงต้นทุนสูงขึ้นไม่พอนะ บวก CBAM เข้าไป บวก carbon pricing carbon tax เข้าไปนี่ยิ่งไม่ competitive เข้าไปใหญ่เลยใช่ไหมครับอันนี้ผมก็กังวลว่า มันอาจจะ implement ไม่ได้จริงในฝั่งของ incentives ในฝั่งของเศรษฐศาสตร์ นะครับอาจจะ slow down progress ไปเยอะเลย คือทุกวิกฤตผมว่ามันก็ต้องมีโอกาสซ่อนอยู่ พฤติกรรมของผู้บริโภคก็เปลี่ยนไป
ครับ
คนรุ่นใหม่ก็บอกว่าเฮ้ยชีวิตฉันมีค่าไม่แพ้กับคนรุ่นเก่านะ ทำไมคนรุ่นเก่าสามารถ pollute แบบทำลายโลกใบนี้ได้ แล้วฉันต้องมารับกรรมแทน
เออ
ซึ่งเขาก็บอกว่า ทำไมชีวิตของมนุษย์เนี่ย Gen Z Gen Y Baby Boomer Gen X ใครมีมูลค่าชีวิตมากกว่ากัน
อืม
ทำไม current consumption ต้อง worth more than future consumption ทำไมคนรุ่นเก่าสามารถที่จะทำลายโลกได้มากกว่าคนรุ่นใหม่แล้วคนรุ่นใหม่ต้องมารับกรรมแทน คนรุ่นเก่าบอกอ๋อฉันก็ให้การศึกษาที่เยอะกว่า แล้วคุณมาแก้ไขปัญหาที่ฉันสร้างแล้วกัน
เออ
มันก็เกิดดีเบตนี้อยู่ในเวทีโลกนะครับว่า เฮ้ยมันไม่แฟร์เลย เพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่อีกหน่อยก็จะไม่สนับสนุนบริษัทที่ทำลายโลก
อา
อันนี้ก็จะมีโอกาสซ่อนอยู่ บริษัทไหนที่เน้นเรื่องของ ESG จริง ๆ มี transparency มี governance มี stakeholder management ที่ดี มองว่าเฮ้ยทั้ง supply chain เนี่ยจริง ๆ ทุกคนต้องได้ประโยชน์นะใช่ไหมครับไม่ใช่แค่ตัวฉันคนเดียวที่ได้ประโยชน์
อืม
มันก็จะ reflect ใน long term profitability ระยะยาวนะครับคือเราอยู่ใน environment ที่มันทำเรื่อง ESG ยากขึ้น แต่ถ้าใครที่ทำ ESG ได้ใน environment ที่มันยากขึ้นเนี่ยก็จะโดดเด่นนะมันก็จะมีโอกาสซ่อนอยู่
อืม ปัญหาเรื่อง Net Zero เนี่ยมันควรจะเป็นปัญหาแค่คนกลุ่มหนึ่งหรือมันคือปัญหาของทุกคนครับ
คือเราไม่มี planet B นะครับ เรามีแค่ planet A
อืม
มีโลกใบนี้แค่ใบเดียวนะว่าเป็นปัญหาของ Bitkub คนเดียวไหม Net Zero มันไม่ มัน 8,000 ล้านคนทั่วโลกอะ
อืม
คือถ้าเราไม่ช่วยกัน net ผมสมมติ Bitkub Net Zero อยู่คนเดียว
ครับ
52 billion ton ที่ไม่ขยับสักนิดอะ <laughs> ไม่ not even a dent
อืม
ในการเปลี่ยนแปลง
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆ เรา transition ไม่ได้ก็คือไปต้องไปอยู่ดาวอังคารกับอีลอน มัสก์แค่นั้นมีแค่2 option ซึ่ง มันเป็น collective effort ที่ทุกคนต้องช่วยกัน
อืม
8,000 ล้านคน เพื่อที่จะขยับจาก 52 billion tons per year greenhouse gas emission เนี่ยไปถึง net zero ให้ได้ ขนาดทุกคน involuntary นะครับที่แบบไม่ได้เต็มใจทำช่วงโควิด
อืม
ร่วมกันไม่ออกเดินทางนอกบ้านเลย ยัง ประหยัดไปได้แค่ 2 billion tons ยังปล่อยถึง 50 billion tons ช่วงโควิด per year
อืม
แปลว่ามันต้องร่วมกันมากกว่านี้อีกเยอะมาก ไม่ใช่แค่Bitkub คนเดียวคือทุกคน collective effort ที่ทุกคนต้องทำ
ครับ
มันต้องเปลี่ยนทั้ง supply chain ของทุกอุตสาหกรรม ไม่ใช่อุตสาหกรรมการเงินอย่างเดียวนะครับ ทุกอุตสาหกรรมขบวนการผลิตต้องหักดิบหมดเลย
อืม
มันถึงจะอยู่รอดโลกใบนี้